เรียบร้อยครับ โดน เรียโดนครับ โดน เรียบร้อยครับ เป็นบ่อเขาเลี้ยงกุ้งเขาปล่อยกุ้งแล้วก็ปลานิลนะครับ ก็เราจะมาตีปลาช่อน
อืมอืมอย่าโชว์เยอะครับผม อย่าโชว์เยอะ ไปไปไปเก็บปลาไป โชว์เยอะ
อือ อือ
นี่ครับ
คนมันจะหมาน
จุดประสงค์เดียวกันนะครับ เขาเอาตัวนี้ออกนะครับ เขาไม่ได้เอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับ
อุ้ย โอ้โหย
สวนสวนนะครับ
อือหือ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โคตรใหญ่ สวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้วันหยุดนะครับ นัดกับเพื่อนว่าจะออกหมายนะ <laughs> แต่ผมดันตื่นสายนะครับ เพื่อนไปถึงไหนแล้วไม่รู้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะขับตามหลังไปนะครับ ก็ ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนนะครับ เผื่อมีปลาหลบอยู่นะเนี่ยตรง มันจะเป็นพงหญ้านะครับ โอ้ยตีใส่พงหญ้า สาวว่าจะตีให้เกินซะหน่อย อัน โอ้ย ตัวเล็ก จะลองเล่นเหยื่อใต้น้ำดูนะครับ ผิวน้ำไม่เอา นั่นไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โดน ฮู้ฮู้ แต้มแรกมาแล้วครับ ครับผมก็ แต้มแรกนะครับเรียบร้อยไปนะ ผิวน้ำไม่เอาเลยนะครับตีกบยางไม่เอาเลยนะ ต้องเจอเหยื่อใต้น้ำนะได้ผลเลยนะครับ เดี๋ยวดูต่อครับ เพิ่งได้ตัวเดียวเองนะ
นะครับ
<laughs> น้าไปตีทางไหนมาครับเนี่ย
นี่ผมอ้อมออกไปตรงนู้นไป แต่ว่าเห็นเห็นมีคนเขาตีฝั่งนี้นะเขาตีมาแล้วผมก็เลยย้อนกลับก็เลยกลับ
อ๋อ แถวหน้าลงสูบไปละ
ใช่ครับ
ได้ตัวไหมนะ
แต่สามตัวป๊อกป๊อก
ปอกปอก ผมก็ป๊อกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หนู กัดโชว์หน่อยสิ เรือโดนครับโดน เรือโดนครับโดน สวยงาม ปลากัดค่อนข้างระแวงนะครับส่งสายนานไม่ได้นะ แต้มที่สองนะครับ ก็ประมาณน่าจะ สามขีดนะครับ ประมาณนี้นะ สองสามขีดนะครับ ก็เดี๋ยวดูต่อครับ เป็นไงบ้างนะทู
Action หน่อยดิ หลุดสามรอบแล้วอ่ะ
ฮะ
เปลี่ยน action หน่อยดิ
เปลี่ยน action
เออหลุดสามรอบแล้ววัดไม่ติดเลยอ่ะวัดแบบ กระเด็นเลยนะตัวใหญ่เลย
เหรอ
เออ
มันก็ไปแล้วดิ
ไม่ไปยังกัดอยู่อ่ะเมื่อกี้ยังกัดอยู่
ตัวอื่นละมั้ง
ไม่รู้นะ ว่าตรงเนี้ย
เฮ้ มาแย่งปลานะทูนะครับ
เยอะ
โห จัดดิ ลุมเอามัน <laughs> ได้กี่ตัวละ
ตัวเดียวเอง
อ๋อ ตัวเดียว
ว่างไปประมาณสองไม้ยังไม่กัดมากัดไม้สามเฮ้ยไม่ถูกมาเว้ย พอนี่คว้างไปอีกทีนึง กัดปุ๊บวัดเลยว้า แน่นแน่นอนตัวใหญ่เลย
วิดน้ำเลย น้ำแค่นี้เอง <laughs> นะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่า ตัวที่สามมาแล้ว ครับก็ตัวที่สามนะครับ ไซส์พอได้นะสำหรับข้างทางนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูต่อครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ บ่อนะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อเขาเลี้ยงกุ้งเขาปล่อยกุ้งแล้วก็ปลานิลนะครับ ก็เราจะมาตีปลาช่อน <laughs> เป็นบ่อของพี่ที่รู้จักกันนะครับ อู้พี่เดชได้แล้ว หลุด อุ้ย เนี่ย อุตส่าห์หันกล้องหาเลยอ่ะ โอ้ เสียดายแทนพี่เดชนะครับ หลุดนะ สายพันปลายคัน เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไปแล้วก็
เนี่ยเนี่ยปลาวิ่ง ดูมันวิ่ง ตีใส่หัวตาเด็ดนะ <laughs> โอ้เสียดาย ตัวดำเมี่ยมเลยพี่เดช
ทำไมของเราไม่โดนวะ
พี่เดชรอดแห้วไปแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไปแล้วครับเบลเลอร์เทพเลยครับผม
แต้มแรกมาแล้ว
อืมอืมอย่าโชว์เยอะครับผม อย่าโชว์เยอะ ไปไปไปเก็บปลาไป
<laughs>
อย่าโชว์เยอะ ตัวผมน่ะ ตัวของผมบอกเลย มันต้องมีอีกตัวนึงอ่ะอยู่เนี่ย
ทางนี้ก็ไม่ยอมครับ จัดมัน
ใช่เหรอ ถ้ามันลอยลอยมันจะไม่กินใช่ไหม
อุ้ยหลุด อุ้ย กัดเอาแต่หางว่ะ อือ อือ โดนคู่ครับ สายพันธุ์ไป สายพันธุ์ไป ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้า
โอ้โห รีบเลยครับไอ้นินเฉยเลยนะนั่น
ไอ้นิน ไปเด็ดเอาวะ ปล่อยอ่ะ ตัวยังใหญ่ รอดแห้วแล้วครับผม
ครับจุดจุดประสงค์เขาเอาตัวนี้ครับเขาไม่เอาตัวนี้ครับ นี่ครับ
คนมันจะหมาน
จุดประสงค์เดียวกันนะครับเขาเอาตัวนี้ออกนะครับเขาไม่ได้เอาตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเลี้ยงนะครับแต่อันนี้เขาไม่ได้เลี้ยงนะครับ โอ้นั่น
กัดปลายางเฉยเลย
เจ๊ครับผมหมานหมานครับ
ปล่อยนะ
นั่นนั่นปล่อยแล้ว บอกว่า
อืม
การไอคอนเท่านั้น
อู้ร้อนตีนว่ะ โอ้ อะไร
หางขาดเลยครับนั่นนั่น จัดไปจัดเลย รู้งี้ปล่อยซะหน่อย
ร้อนตีน อุ้ย โอ้โหย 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 โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ นี่ครับ กัดกระดี่ไก่ชนนะ ตัวยังใหญ่อ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห อือหือ
โอ้เป้งครับผม
สุดยอด
เลยครับ
เห็นเห็นปลายางมันกิ้งไปนู่นตะเกีย
ใช่
<laughs>
โอ้ เป้งเลยครับ แต้มที่สองครับผม
แจ๋ว
มันหมานครับ อยู่เป็นฝูงเลย
เออมันอยู่เป็นกลุ่มอยู่แล้ว พี่เดชตีลงตรงนั้นเหรอ ผมเห็นมันขึ้นฟอง นึกว่าปลากัดเหยื่อ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ปลาผมก็กัดพอดี มโนกัน
หมานปลานิล หึ
เปิดเพลงแต่เพลงเพลงเชียร์ไทยอ่ะ
ไม่รู้เว้ย
เพลงเชียร์ไทยเว้ย เห็นหลายหลาย
อู้พี่เดชได้อีกแล้วเว้ย
เอาละครับน้าเดชได้อีกแล้วครับผม
ใจเย็นครับนะเดชใจเย็นครับ
น้าเดชครับผมโอ้โหตัวอย่างเป้งเลยครับเป็นไงครับนี่ครับผมอีกแล
ส้วยงาม
วครับ ชูสองนิ้วหน่อยครับผม ชูสองนิ้วหน่อยครับผม
<laughs>
อืมตาผมครับมายิงหลุดไป
เปล่าผม <laughs> เล่นปลายางไม่ได้เลยตรงเนี้ย ปลานิลกัด ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ อุ้ย รุดเด้อดิ โอ้ขนาดเยอะสายตึงตลอดเลยเนี่ย ฮะ อุ้ย เซ็งเลย อุตส่าห์ว่าจะไม่มีช็อตปลาหลุดอีกนะ นินอีกแล้ว <laughs> โอ้โหนินดุจริงๆ นี่นะครับ ไป มีทั้งช่อนทั้งนินเลย ขนาดเปลี่ยนตีกระดี่แล้วเนี่ย